สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nutji Jira ค่ะ วันนี้นะคะนัทจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับประวัติของคุณเฉินเหว่ยถิงค่ะ เฉินเหว่ยถิงนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หนึ่งเก้าแปดห้า ตอนนี้อายุ สามสิบหก ปีค่ะ เขามีชื่อเรียกภาษาอังกฤษว่าวิลเลียมค่ะ ตัวเขาเองนะคะเกิดอยู่ที่ฮ่องกง สถานะตอนนี้สาวๆวางใจได้เพราะว่าโสดค่ะ นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ เฉินเหว่ยถิงยังได้รับฉายาให้เป็นเจ้าพ่อแห่งวงการแฟชั่น เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมีแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นเป็นของตนเองค่ะ มาดูผลงานที่น่าติดตามกันค่ะ สำหรับซีรีส์เรื่องแรกนะคะ เรื่องมหัศจรรย์กระบี่เจ้าพิภพค่ะ ถึงแม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เฉินเหว่ยถิงจะไม่ได้รับบทเป็นพระเอก แต่ว่าเป็นซีรีส์ในตำนานเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน เนื้อเรื่องนะคะออกแนวแฟนซี มีกำลังภายในด้วยนะคะ ใครที่อยากดูต้องไปย้อนติดตามดูค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องที่สองค่ะ ศึกเทพยุทธภูผาซูนะคะ เรื่องนี้นะคะเขาก็ได้เป็นพระเอกค่ะทุกคน ซึ่งในเรื่องนี้เขารับบทเป็นติงอิน ติงอินเนี่ยคือบุคคลที่ดูแลหินวิญญาณแดงค่ะ และหินวิญญาณแดงเนี่ยนะคะ คุณสมบัติของมันเนี่ยก็คือใช้ไว้ปกป้องโลกของเราจากเงื้อมือของเจ้าพญามารค่ะ แต่แล้วนะคะก็ดันได้มาเจอกับนางเอก ซึ่งนางเอกของเราดันเป็นลูกของเจ้าพญามารเลยทุกคน เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงจะมีการหักหลังซึ่งกันและกันไหม ความรักของทั้งคู่จะจบดีไหมทุกคนต้องไปดูนะคะต่อกันด้วยซีรีส์เรื่องเปิดตำนานเก้าสกุลค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เฉินเหว่ยถิงรับบทเป็นจางฉีชานค่ะ เขาเนี่ยเป็นผู้นำทหารของเมืองนะคะ ถูกส่งมอบให้มาดูภารกิจตรวจสอบ ความไม่ชอบมาพากลของรถไฟขบวนหนึ่งที่มีคนตายเต็มขบวนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วค่ะก็ได้มาเจอกับนางเอก แล้วก็ได้จับมือกันตรวจสอบหาความจริง แล้วก็จบ happy ending ค่ะ ตามมาติดๆค่ะกับซีรีส์เรื่องอภินิหารรักจอมเวทสถานบัลลังก์นะคะ เรื่องนี้นางเอกของเราเนี่ยเป็นนักเวทหญิงค่ะ นางเอกเนี่ยได้ให้ความช่วยเหลือเฉินเหว่ยถิงพระเอกของเราค่ะทุกคนคะ และแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ได้ตกหลุมรักกัน พระเอกเนี่ยก็จะแต่งงานกันกับนางเอก แต่ถูกหลายๆฝ่ายเนี่ยคัดค้านไม่ให้นางเอกกับพระเอกแต่งงานกันนะคะ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่ความรัก มันยังบอกไปถึงเรื่องราวของญาติพี่น้องต่างๆในสกุลที่เขายังถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้น จะเป็นยังไงทุกคนต้องไปดูว่า พี่น้องเขาจะเข้าใจกันไหม ซีรีส์เรื่องนี้จะนำพาความสงบสุขมาให้บ้านเมืองอีกครั้งไหม ยิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินต้องไปดูนะคะ สำหรับซีรีส์เรื่องโดนรักโดนใจค่ะทุกคนคะคำว่าโดนในซีรีส์เรื่องนี้นะคะ โดนแรกนั่นก็คือโดรนที่เขาเอาไว้ถ่ายทำที่ถ่ายรูปบนฟ้าที่บินขึ้นไปนั่นแหละค่ะ โดนรักโดนใจเพราะว่านางเอกของเรานะคะ เปิดบริษัทโดรนค่ะทุกคนค่ะ นางเนี่ยกำลังหาแหล่งเงินทุน แล้วก็ได้มาเจอกันกับพระเอก ซึ่งพระเอกเนี่ยก็ยอมลงทุนให้กับบริษัทนางเอกค่ะ แต่ว่าเบื้องหลังนะคะที่เฉินเหว่ยถิงมาลงทุนให้เธอเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจค่ะทุกคนเขาเนี่ยยังมีปมในใจมีแรงแค้นลึกๆในใจที่จะมาทำให้นางเอกของเราเนี่ยหวั่นไหวได้ค่ะ แต่เรื่องนี้เนื้อเรื่องไม่เครียดมากนะคะ นัทเนี่ยอยากให้ทุกคนไปดูเพราะว่าเฉินเหว่ยถิงของเราค่ะทุกคนคลั่งรักมาก แววตาที่มองนางเอกนะคะ แต่ละครั้งเนี่ยเหมือนจะกลืนกลิ่นคือแบบ อยากให้ทุกคนไปดูหล่อด้วยประเด็น และเรื่องนี้ค่ะ คืออยากแนะนำให้ทุกคนไปดูสำหรับซีรีส์เรื่อง Age of Legend ค่ะ เพราะว่านางเอกของเราเนี่ยนัทชอบมากๆ ได้น้องหมาซือฉุนนะคะ มาเป็นตำรวจสาวค่ะทุกคนคะ ต้องมาสืบหาคดีที่พระเอกของเราเนี่ยหายตัวไปเมื่อ แปด ปีที่แล้วค่ะ เขาจะเป็นยังไงนะคะทั้งคู่มาตกหลุมรักกัน ตัวพระเอกเองเนี่ยคลั่งรักนางเอกมาก คือสายตาเว้าวอนอะเรื่องนี้ใครที่อยากไปดูความแก้แค้น ความเป็นหนุ่มไฟแรง ความสุขุมเยือกเย็น ต้องไปดูห้ามพลาดค่ะ เคมีคู่พระนางเข้ากันมากเวอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องปฏิบัติการฝ่าพายุคลั่งค่ะ เรื่องนี้ใครชอบแนวบู๊ความรักสามเศร้า ความรักที่ดีตั้งแต่แรกเริ่มสุดท้ายคือแบบเกือบจะตายเอาตัวไม่รอดต้องไปดูเรื่องนี้ค่ะ ตัวพระเอกของเรานะคะ เป็นเด็กกำพร้าสูญเสียครอบครัวไป แต่แล้วเนี่ยเขาเนี่ยดันได้มารู้จักกับนางเอก แล้วทั้งคู่เนี่ยก็รักกันค่ะทุกคนคะ แต่อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ยมันไม่ได้ ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าตัวพระเอกเนี่ยถูกให้เลือกว่าถ้ายุ่งกับนางเอกหรือว่าคบกับนางเอกต่อไปเนี่ยเขาจะมีคนมาฆ่านางเอก พระเอกเนี่ยก็เลยต้องจำเป็นที่ต้องเลิกกับนางเอกไป สาม ปีคือทรมานมากคนดูแต่สุดท้ายจบดีจบ happy ending นะคะ ต้องไปติดตามกันทุกคนเรื่องนี้นัทขอฝากไว้อีกหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับผลงานชิ้นล่าสุดค่ะกับซีรีส์เรื่องไข่มุกเคียงบัลลังก์นะคะ เรียกได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ดังมากๆในจีน ยอดวิวตอนนี้นะคะ ทะลุ สามพัน ล้านวิวแล้วค่ะทุกคน เฉินเหว่ยถิงของเรานะคะ รับบทเป็นอาจารย์ค่ะ ที่ต้องดูแลลูกศิษย์นั่นก็คือนางเอกของเรา ใครที่อยากไปดูความหวานแหวว ความน้ำตาลหยดย้อยหยาดเยิ้มนะคะ เรื่องนี้ไม่มีให้ค่ะ เพราะว่าเนื้อเรื่องส่วนมากเนี่ยจะเน้นไปทางของเอ่อการเมืองนะคะ การทำกบฏ การคิดแค้น การแก้แค้นอะไรต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้จบดีที่แปลว่าไม่ตาย ตอนนี้นะคะมีซับไทยสามารถดูได้ที่ วี ที วี แล้วก็ภาคไทยก็สามารถดูได้ที่ วี ที วี เช่นกันค่ะ คือเฉินเหว่ยถิงเรื่องนี้ครบรสดีมาก องค์ประกอบทั้งร่างกาย ทั้งสีหน้า ท่าทาง แล้วก็บทบาทของเขาคือโอเคลงตัว เป็นบุคคลที่สุขุมนุ่มลึกแต่ได้ใจแม่ๆชาวไทยไปเต็มๆค่ะ